พี่พี่ว่างอยู่ไหมครับพี่
ครับ
พอดีในคอมเมนต์นะครับเขาเถียงกันนะครับว่าบางหน้างานอ่ะก็ใช้หกเหลี่ยมก็ได้บางหน้างานใช้ไมโครไพล์ก็ได้สรุปแล้วไอ้ไมโครไพล์กับหกเหลี่ยมเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันครับพี่
อืม ครับ อืมดีกว่าเหรอว่าอย่างนี้ดีกว่าเอาเรื่องความต่างก่อนนะจริงๆมันก็มีความแตกต่างกันอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาที่ต่างกันอะไรเนี้ยเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละหรือแม้กระทั่งวิธีการหรือวิธีการปฏิบัติงานในขั้นตอนที่ทำ หรือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะถ้ามองในเรื่องของในแง่ของการป้องกันการทรุดตัวนะครับยังไงผมก็แนะนำว่าให้ใช้ไมโครไพล์ดีกว่า หรือถ้ามองในแง่ของการรับน้ำหนักนะยังไงไมโครไพล์ก็ทำได้ดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งเลยไมโครไพล์เนี่ยจะตอกลึกลงไปถึงชั้นดินดานหรือว่าชั้นดินแข็งแต่ว่าถ้าเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยปลายของเข็มเนี่ยมันจะไปวางอยู่บนชั้นดินปกติซึ่งใช้แรงฝืดของชั้นดินเนี่ยในการช่วยรับน้ำหนักนะครับซึ่งถ้าหากว่าดินเนี่ยมันมีความฝืดลดลงหรือว่ามีปัจจัยอื่นมาร่วมด้วยเนี่ยอาจทำให้มันทรุดตัวได้นั่นเอง